กลับมากันต่อกับรายการตีซี้ตีสนิทนะคะ แฟนๆ คงจะได้ชื่นใจสมกับที่ตั้งหน้าตั้งตารอกันแล้ว เพราะทีวีซีนเขาขอเอาใจแฟนๆ ส่งละครถึง 3 เรื่อง ตอนนี้พิธีบวงสรวงเปิดกล้องกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ทีมนักแสดงนำของเรื่องก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่งองค์ทรงเครื่องกันมาแบบจัดเต็ม ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องแต่งกาย สวยเก๋แบบในละครเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเราไปชมภาพบรรยากาศงานบวงสรวงกันต่อเลย
พร้อมทีมงานนักแสดงปรารถนาบูชาสักการะโสวะนังยังพันเตนะมะโสวะหังยังมหาราชานโมพุทธายะอิวาปมังโหตุโคนามะโอมเทวะทั้งสี่ทิศนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะปริตังปริตวานเมตังนเมตตาสกเคกาเมจรูเปกิริตันตาลิเค วิมาเนทีเปเคเตภุมาริยันตุให้มีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยเทวยังจระตุมหังโหตุโคนามะตุนาตุเปพันเตสมาน
เอาละค่ะ มาต่อกันที่ละครโรแมนติกเรื่อง ดั่งพรหมลิขิตรัก เรื่องราวของหญิงผู้ตกหลุมรักชายหนุ่มสุด perfect ในนวนิยาย ความรักที่กำลังลงเอยด้วยดี กลับต้องหยุดชะงักกลางคัน เมื่อเธอตื่นจากมโนของตัวเองต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้ว ความรักของเธอกับชายในฝันจะจบลงอย่างไร และเธอจะได้เจอชายในฝันในชีวิตจริงหรือไม่นำแสดงโดยบอมธนิน ที่ประกบคู่กับสาวไอซ์อมีนา และอีกหนึ่งคู่ที่รับประกันความฟินอย่างแน่นอน กับหนุ่มเฟิร์สเอกพงศ์โคจรมาเจอกับสายไหมมณีรัตน์รวมด้วยเหล่านักแสดงมากฝีมืออย่างคับคั่งค่ะ
ก็ครับผมวันนี้มาบวงสรวงละครเรื่อง ดั่งพรหมลิขิตรักครับในเรื่องนี้นะครับผมบอมรับบทเป็นท่านชายก้อง ครับ character ก็จะเป็นท่านชายที่เพิ่งจบมาจากเมืองนอกเลยนะผมก็ไปอยู่มา10 ปีนะเพิ่งจะกลับมาถึงเพิ่งก็ กำลังที่จะแบบว่ามองหางานเพื่อที่จะพัฒนาประเทศแต่ก็ดันมาเจอกับนางเอกที่หลุดมาจากปีพ.ศ. 2558 คือปัจจุบันหลุดเข้ามาในช่วงร.6 ก็เราจะเห็นเขาเป็นคนที่ ไม่เหมือนคนในยุคนั้นเลยเป็นคนที่มีความคิดเปิดเผยซึ่งเป็นสิ่งที่เราแบบ เราชอบมากๆเป็นพระปัจจุบันด้วยส่วนพระปัจจุบันเนี่ยก็จะรับบทเป็นคุณคณิน ครับผมเป็นเซลล์ขายบ้านนะครับผมก็ยังไม่ได้เวิร์กช็อปตัวละครในภาพปัจจุบันเพราะว่าช่วงแรกๆก็จะเราจะถ่ายทำในเรื่องของ part period ก่อนก็เดี๋ยวตัวคณินเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป เวิร์กช็อปเร็วๆนี้ครับ ครับผมก็ตอนนี้ พิรุณความรักปิดไปแล้ว ก็วันนี้บวงสรวงเปิดกล้องเรื่องดั่งพรหมลิขิตรักแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งบวงสรวงไปก็คือเรื่องเดือนประดับดาว ฝากผลงานนะครับผมละครเรื่องดั่งพรหมลิขิตรักนะครับผมก็นักแสดงมากมายเลยนะครับผมทั้งบอมทั้งไอทั้งพี่เฟิร์สทั้งน้องสายไหมก็ทุกคนจัดเต็มดูจากชุดดูจากทรงผมดูจากเซตอะไรที่จะเริ่มถ่ายทำกันก็ จัดเต็มแน่ๆยังไงฝากด้วยนะครับผมดั่งพรหมลิขิตรักช่อง 3ครับ
วันนี้บรรยากาศบวงสรวงนะคะ ก็สนุกสนาน เพราะว่าเรามีละคร 3 เรื่องเลยมาบวงสรวงทำให้คนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทั้งแฟนคลับ แล้วก็ทั้งพี่ๆนักข่าวเนาะสนุกสนานค่ะ แล้วก็มีพระพิฆเนศด้วยศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ในเรื่องนี้นะคะ ดั่งพรหมลิขิตรักค่ะ รับบทเป็นรัสสิกาแล้วก็การะเกดเป็น2 character ค่ะ รับบทเป็นเหมือนแบบ มันจะเป็นแฝดก็ไม่ใช่ แต่ก็อยากให้ไปติดตามกันว่าจะเป็นยังไงเป็นสองเหมือนสองคนค่ะ ที่อยู่ใน part อดีตคนนึงแล้วก็อยู่ใน part ปัจจุบันคนนึงการะเกดก็จะเป็นอารมณ์แบบเรียบร้อย จะเป็นเหมือนซินเดอเรลล่าที่โดนแกล้งอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวรัสสิกาเนี่ยก็จะเป็นครีเอทีฟโฆษณาจะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นแบบฮิปปี้ฮิปปี้จะแบบเฮ้ยกระฉับกระเฉงทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นเหมือนว่าจะคนละ character กับการะเกดเลยแบบเหมือนว่าฟ้ากับเหวอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบมันต่างกันแบบอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เลยแบบเราอย่างตัวเราเนี่ยจะเข้าไปใน part อดีตเพื่อไปแก้ไขเหมือนแบบ อย่างจะเอา รสนิยมใหม่ๆเข้าไปใน part อดีตอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเรื่องนี้รับรองว่าสนุกตรงที่แบบมันจะเป็นโลกจินตนาการโลกมโนของนางเอก แล้วก็เป็นว่าเป็นแล้วก็ประโยชน์ของมันเนี่ยคือเราจะได้เรียนรู้สมัยรัชกาลที่ 6 ด้วยว่าเอ๊ะสมัยรัชกาลที่ 5 กับ 6 เนี่ยคาบเกี่ยวที่มันเปลี่ยนไปคืออะไรยังไงบ้างเรื่องภาษาแล้วก็เรื่องชุดเนี่ยสำคัญเพราะว่าอย่างมันจะมีแบบเอ้ยจากนุ่งซิ่นมานุ่งโจมอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ติดตามว่าเป็นยังไงค่ะยังไงก็ฝากติดตามเรื่องดั่งพรหมลิขิตรักด้วยนะคะฝากติดตามผลงานของไอซ์ทั้งเรื่องพิรุณพร่ำรักแล้วก็พลับพลึงสีชมพูแล้วก็เรื่องดั่งพรหมลิขิตรักด้วยแล้วก็ยังมีนักแสดงคนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยพี่บอมสายไหมพี่เฟิร์สแล้วก็คนอื่นๆอีกเยอะแยะเลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
มาทางด้านดาราสาวสวยของเรื่องกันบ้าง งานนี้สาวๆเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับงานบวงสรวงในวันนี้ไปถามเขาเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็สายไหม มณีรัตน์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันบวงสรวงละครเรื่องดั่งพรหมลิขิตรักค่ะสายไหมรับบทเป็นหญิงแต้วในเรื่องนี้ character เป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นสาวหวานเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ เชื่อมั่นในความรักของตัวเองคือเราเนี่ยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นคู่หมั้นคู่หมายกับ พี่บอม เราก็เลยจะรักเขามากตั้งแต่ยังไม่ค่อยเห็นหน้าอะไรอย่างนี้ แล้วพอเจอเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เขินเขาม้วนตัวทั้งที่ความจริงเขาไม่ได้ค่อยจะชอบเราตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ยากค่ะเขาจริงหมายว่าทุกเรื่องอะมันยากเพราะมันไม่ใช่ตัวเราทั้งนั้นแหละ แต่ว่าโอเคเรื่องนี้จะมีความยากในเรื่องของภาษาที่จะต้องใช้ราชาศัพท์เพราะว่าหมายเป็นหม่อมราชวงศ์วิไลเลขาเป็นหญิงแต้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะยากตรงนี้นิดนึง ต้องเตรียมตัวเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่ใหม่เล่นข้าบดินมาเวลามันใส่เต็มมากๆอ่ะบางทีมันเอากลับมายากอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเวลาใหม่มองใหม่อะไรเงี้ยถ้าไม่ยิ้มปุ๊บจะแบบกลับ character เลยไป character เดิมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ต้องแบบมีการละลายพฤติกรรมตัวเองออกไปอะไรเงี้ยค่ะก็ แต่ก็จะพยายามค่ะคิดว่าจะทำได้ เชื่อเฉือนไหมอะค่ะด้วยความที่หญิงแต้วเป็นคุณหญิงอะเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรหรือว่าจะออกกิริยาอะไรเงี้ยมันออกไม่ได้มาก แต่ว่าในใจลึกๆของเราอย่างที่เมื่อกี้ไอซ์บอกไปว่าเขาจะเป็นคนที่หลุดเข้ามาในยุคอดีต เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นเขาเราก็มีความรู้สึกแหละว่าเฮ้ยอยากจะเป็นแบบเขาทำไมเขาโกเอ้ยเขาเรียกอะไรเก๋ โก้จังเลยอะไรเงี้ยค่ะก็มีความอยากที่จะเหมือนแต่ว่าไม่ได้เป็นแนวอิจฉาแย่งชิง มีไหมอะคะก็กำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันค่ะ ชื่อรักพลิกล็อกค่ะนี่ก็ของผู้จัดพี่ติ๊กกัญญารัตน์ค่ะนี่ก็เป็นผู้จัดมือใหม่เลยค่ะ ก็พอดีใหม่มีโอกาสได้รู้จักกับพี่ติ๊กในรายการเซฮายอ่าฮะก็เลยชวนกันไปเล่นค่ะ ของสมัยคู่กับพี่เพื่อนคณินค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอฝากหญิงแต้วด้วยนะคะ ก็เป็นอีก character หนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ในใจของทุกๆคนนะคะ แล้วก็หวังว่าละครเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นที่ประทับใจของทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็บวงสรวงนะคะละครของทีวีซีนทั้ง 3 เรื่องก็มีปาฏิหาริย์รักแม่โพสพแล้วก็มีดั่งพรหมลิขิตรักแล้วก็เรื่องนางทาสค่ะ ของบุตรมาจากเรื่องดั่งพรหมลิขิตรัก ดูจากสีปากก็น่าจะรู้ว่าเล่นเป็นคนดีชัวร์ เล่นเป็นร้ายค่ะค่ะ ก็เป็นในเรื่องชื่อจะเป็นลูกเลี้ยง ลูกติดของแม่ แม่จะเป็นแม่เลี้ยงอยู่ในบ้านของนางเอกแล้วเราก็คือจะอิจฉานางเอกนางเอกมีอะไรอ่ะก็จะอยากได้เหมือนเขา แล้วนางเอกคือเรื่องนี้จะแบ่งเป็น part ปัจจุบันกับ part อดีต เราอยู่ใน part อดีต แล้วคือนางเอกคือเขาก็จะเล่นเป็นสอง character เหมือนกัน แล้วนางเอกคนเก่าคนที่แบบอยู่ใน part อดีตจะเป็นแบบเรียบร้อย เราก็จะคนคอยที่แบบกดขี่ข่มเหงเขาเรากับแม่แม่บุตรคือพี่อ๋อมสกาวใจในเรื่องเล่นเป็นลูกชื่อบุษยา แม่ชื่อบุษริน ก็จะกดขี่ข่มเหงเขาตลอด ตัวเองก็จะแบบสวมรอยเป็นลูกสาวแท้ๆของเจ้าของบ้านจริงๆ ไม่ใช่เราเป็นลูกติด character ของตัวนี้เหรอคะมันก็ค่อนข้างต่างมากแบบสุดโต่งเลยนะ เพราะว่าต้องเล่นแบบอิจฉาที่ อิจฉาที่เปิดเผยอะค่ะ จะเป็นคนแบบ อิจฉาก็ไม่ชอบไม่ชอบก็บอกตรงๆ ตาก็ออก ไม่ได้แคร์คนรอบข้างอะไรเท่าไหร่ว่าเขาจะมองเรายังไงไม่เหมือนในปัจจุบันนี้ที่มันแบบ เฮ้ยเราจะแบบแสดงออกนอกหน้าไม่ได้นะ แต่อันเนี้ยเปิดเผยเลย ก็คือจะร้ายแบบ ลายชัดเลยอะค่ะ ไม่ลึกไม่ซ่อนไม่มีอะไรคือร้ายคือร้ายเลย ก็เตรียมตัวอย่างแรกก็ซื้อหนังสือนิยายมาอ่าน เล่มหนาขนาดนี้ดั่งพรหมลิขิตรักค่ะ ก็ดูว่าข้างในแบบเนื้อหาเขาวาง character ของเราเอาไว้ยังไงบ้าง พื้นเพที่บ้านเป็นยังไงนิสัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งทำการบ้านว่าเราควรจะต้องเล่นแบบเป็นแนวไหน เราต้องฝังความคิดเราว่าเฮ้ยพ่อแม่เราเป็นอย่างนี้นะ เราเกิดมาในครอบครัวแบบนี้โตขึ้นมาก็เลยมีความคิดแบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ น่าติดตามเพราะว่ามันมีครบทุกรสมีทั้ง comedy โรแมนติก มีดราม่า comedy ก็คือก็จะอยู่ในแบบร้ายอ่ะมันก็จะต้องมีตึงโป๊ะ comedy นางเอกก็จะเป็นคนโกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาจากโลกแบบปัจจุบัน ไปคือทุกคนเขาอยู่กันมาแบบเป็นร้อยปีแล้วอะแล้วในอดีตแล้วแบบ คนปัจจุบันอะโผล่ตุ้มเหมือนแบบโผล่ตุ้มเข้ามาในโลกที่ทุกคนก็แบบคือแตกกระจายอะแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้นิสัยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็มีเรื่องสี่หลอกขอสืบกำลังจะ on air แล้วก็ตอนนี้ถ่ายเรื่อง สุดร้ายสุดรักค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือหน้ากากนางเอกค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งถ่ายทำอยู่ทั้ง 3 เรื่องเลย แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็ on air ยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ติชมกันเข้ามาได้จะได้เป็นการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆขอบคุณค่ะ
การันตีได้เลยนะคะ ว่าละครเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คุณประทับใจมากๆ ช่วงหน้ายังมีอะไรเด็ดๆรอคุณผู้ชมอยู่อดใจรอช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาค่ะ